ค่ะคุณผู้ชมคะและที่เห็นอยู่ขณะนี้ตุ๊กก็มาฝึกมวยไทยเพื่อการลดน้ำหนักเป็นครั้งแรกค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าเหนื่อยเอาการเลยทีเดียวค่ะ แต่สำหรับในส่วนของผู้ประกอบการนั้นที่ทำธุรกิจนี้ให้ประสบความสำเร็จคงเหนื่อยกว่าเป็นหลายเท่าค่ะ และวันนี้จะพาคุณผู้ชมมาพูดคุยถึงสูตรการสร้างความสำเร็จกับคุณหมูสุพจน์ลีลาพิสุทธิ์เจ้าของมวยไทยมาเนียอะคาเดมี่โรงเรียนสอนมวยไทยเพื่อการลดน้ำหนักแห่งแรกค่ะ แต่ก่อนที่จะไปหาคำตอบถึงกลยุทธ์การสร้างความสำเร็จในการทำธุรกิจตุ๊กขอซ้อมมวยอีกสักยกก่อนแล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ตุ๊ก
ก่อนอื่นเลยคงต้องเรียนถามคุณหมูถึงที่มาของ MTM Academy อะค่ะ เรามีที่มายังไงอะไรคือ
ครับ
inspiration ที่ทำให้คุณหมูตัดสินใจที่จะทำธุรกิจนี้คะ
ผมต้องบอกว่ามาจากความชอบส่วนตัวนะครับตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะตอนเด็กผมจะชอบเรียนกีฬาประเภทศิลปะป้องกันตัวพวกเทควันโดพวกยูโดแล้วก็มาได้เรียนมวยไทยตอนอยู่มหาลัย
ค่ะ
นะครับพอเรียนแล้วเราก็ค่อยๆซึมซับว่าเราชอบไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วหลังจากเรียนจบผมก็ได้ไปทำงานที่อเมริกาอยู่สักพักนะครับพอไปอยู่ที่นู่นเราก็เลยได้เห็นว่าคนต่างชาติเนี่ยจริงๆชอบมวยไทยมากชอบแบบหลงไหลเลยนะครับ
ค่ะ
ในขณะที่บ้านเรากลับไม่ได้ดูแลรักษามันดีซะขนาดนั้น
จากความชอบตรงนั้นที่ได้รวมกลุ่มกับเพื่อนๆ ต่อยอดสู่การทำธุรกิจจริงยังไงคะ
หลังจากเรามีความชอบแล้วนะครับคุยกันแล้วว่าเราจะทำตรงนี้ด้วยกันปุ๊บเนี่ยทีนี้เราก็ต้องมาหาแล้วว่านอกจากความชอบที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมันมีอะไรที่จะทำให้เราสำเร็จตรงนี้ได้บ้างนะครับเรื่องการตลาดผมถนัดอยู่แล้วแต่ในเรื่องที่เราทุกคนไม่มีเลยก็คือพื้นฐานความน่าเชื่อถือเกี่ยวกับมวยไทย
ค่ะ
นะครับตอนนั้นก็เป็นการบ้านหนักเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นเองผมทำหน้าที่เหมือนกับวางแผนการตลาดใช่ไหมครับวางกลยุทธ์วางคอนเซปต์ของ MTM ทุกอย่างเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะต้องตีโจทย์ให้ได้ว่าจะทำยังไงให้เราน่าเชื่อถือมากขึ้นในเรื่องของมวยไทยตอนนั้นผมก็เลยซื้อหนังสือเกี่ยวกับมวยทุกอย่างมาอ่านนะครับอ่านเยอะมากแล้วเราก็ลองดูว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยมีใครบ้างที่แบบมีคุณสมบัติที่น่าจะมาช่วยเป็น
ค่ะ ค่ะ
partner กับเราได้บ้างนะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นนะผมก็พยายามคิดในแง่ที่แบบ ทุกอย่างเป็นไปได้หมดเพราะผมเชื่อว่าถ้าเราคิดแบบนั้นเนี่ยเราจะทลายกรอบของตัวเองได้
ค่ะ
และผมก็ค่อยๆตีการบ้านออกมา list ออกมาว่าเฮ้ยจะมีใครที่จะแนะนำให้ผมเจอคนเหล่านั้นได้บ้างแต่มันก็เหมือนกับโชคดีด้วยครับที่ว่าพอเราตั้งใจหาปุ๊บเนี่ยคนรอบตัวผมกลายเป็นคนที่อยู่ในวงการมวยแทบทั้งนั้นเลย
แล้วเราวางคอนเซ็ปต์ในการทำธุรกิจไว้ยังไงคะ
คอนเซปต์ของ MTM เราวางไว้เลยครับว่าเป็นโรงเรียนสอนมวยไทยเน้นการลดน้ำหนัก เพราะว่าหลังจากที่เราทำ Market Survey เราได้รู้ Insight ของ Customer เลยว่า คนที่มาตรงนี้ 90% เชื่อไหมครับว่าเขาอยากจะมาลดน้ำหนักกันพี่ตุ๊กเขาอยากจะมาออกกำลังกายเพิ่มความฟิตกันมีแค่ 10% ที่ตอบผมว่าอยากเป็นมวยไทยแล้วเราก็เลยออกมาแบบ จัดเป็นหลักสูตรใหม่ที่ผมเรียกมันว่า ศาสตร์มวยไทยลดน้ำหนัก เอาวิชามวยไทยเนี่ยมาผสมกับหลักวิทยาศาสตร์การกีฬา
ค่ะ
เราใช้หลักของ HIIT กับ Circuit Training มาผสมด้วยกัน
ค่ะ
ช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของการลดน้ำหนักได้เป็นอย่างดี
แล้วมีทั้งหมดกี่คลาสคะคุณหมู
ตอนนี้เรามีทั้งหมด 3 คลาสนะครับ แบ่งออกเป็นอันแรกคือ General Class
ค่ะ
เป็นสอนมวยไทยพื้นฐานนะครับ วันหนึ่งมี 8 รอบ อีกอันนึงเนี่ยเราเรียกว่าเป็น Mania Class อันนี้จะเป็นคลาสที่ Advanced ขึ้นมาหน่อย คลาสหนึ่งจะมีคนเรียนไม่เกิน 5 คน
ค่ะ
สอนมวยไทยตั้งแต่เลเวล 1 ถึง 5 ไม่ว่านักเรียนจะเรียนกับครูคนไหนเนี่ย จะเรียนต่อเนื่องเหมือนกันหมด จะต่างกันแค่สไตล์การสอนของครูแต่ละคนเท่านั้นเองทำให้นักเรียนเนี่ยสามารถเริ่มจาก 1 ไป 2 ไป 3 ไป 4 ไป 5 ได้
ค่ะ
เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ผมต้องการจะตอบโจทย์นอกจากเรื่องของการลดน้ำหนักแล้วที่เนี่ยจะต้องเป็นการสอนวิชามวยไทยอย่างถูกต้องเท่านั้น และการที่จะทำแบบนั้นได้เนี่ยครูทุกคนต้องสอนตามแนวทางเดียวกัน
ค่ะ
แต่แต่ละคนจะใช้สไตล์ไหนก็เรื่องของเขา บางคนเน้นฮา
อย่างนี้ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของ MTM Academy เราเป็น magnet ในการดึงลูกค้าเข้ามา
ใช่ครับ
เงินทุนก้อนแรกสำหรับการลงทุนทำที่นี่เท่าไหร่คะคุณหมู
ครับลงทุนก้อนแรกค่อนข้างสูงครับกับหุ้นส่วนก็ประมาณ 8-10 ล้านได้ เพราะว่าตอนแรกเราต้องตกแต่งสถานที่ใหม่ทั้งหมดนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างเรานำเข้ามาทั้งหมดเลย บางอย่างเราก็สั่งผลิตเป็นแบรนด์ของเราเองด้วยนะครับเพราะหลังตอนนี้เราเปิดมา 1 ปีแล้วผลตอบรับดีขึ้นเรื่อยๆ ต้องบอกว่านักเรียนจากเดือนแรกนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนบางเดือนเนี่ยทะลุ 300 คนได้ที่เป็นสมาชิกนะครับแต่นั่นก็ถือว่ายังน้อยอยู่สำหรับเรา แต่ว่าที่เราจะเน้นไปมองเนี่ยคืออัตราการซื้อซ้ำของลูกค้าซะมากกว่า เพราะว่าลูกค้าที่ซื้อซ้ำกับเราเนี่ยเป็นลูกค้ากลุ่มที่มาแล้วเห็นผลจริงนะครับอัตราการซื้อซ้ำเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 60-70% เลยทีเดียว แล้วลองคิดดูว่าถ้าเรามีลูกค้า100 คนใช่ไหมครับ70 คนสมัครซ้ำลูกค้าใหม่พบเข้ามาอีก ถ้าเป็นตามนี้ตามแผนที่เราวางไว้ภายใน 2 ปีเราก็คืนทุนได้เรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวตอนหน้าเราจะมาหาคำตอบกันค่ะว่าคุณหมูมีกลยุทธ์อย่างไรจึงทำให้โรงเรียนสอนมวยไทยแห่งนี้เป็นที่รู้จักและได้รับการตอบรับที่ดีค่ะและที่สำคัญอนาคตหลังจากนี้ของมวยไทยมาเนียอะคาเดมี่จะเป็นไปอย่างไรเดี๋ยวเรามาร่วมค้นหาคำตอบกันในตอนหน้าค่ะสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วดิฉันและคุณหมูต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ